น้องกระต่ายยังอยู่กันครบปกติทุกตัวนะคะ อันนี้เพิ่งทำความสะอาดเดี๋ยวแม่อ้อมจะถึงจะชักถาด เพิ่งจะเช็ดนะคะ เก็บกวาดเช็ดอึ ลาเต้นี่ทั้งล้างก้นล้างตาทุกอย่าง นะคะ ส่วนคุณนายหมูหวานดูค่ะ <laughs> ดูนั่ง <laughs> ดูนั่งเนี่ย คือคือเขาอายุเยอะแล้วอะนะ เนี่ยเนี่ยดูเขานั่ง ขาเขาจะกางออกเนี่ยเพราะขาข้างนี้เขา ไม่ดีอ่ะคือแทบจะเสียแล้วอ่ะพูดง่ายๆที่หมอเอ็กซเรย์มาบอกว่าหลุดนะคะแต่เขายังวิ่งได้อยู่นะเขายังวิ่งได้อยู่แต่เวลานั่งเนี่ยเขาจะนั่งแบบเนี้ยเนี่ยสิบสองขวบแล้วว่าแม่อ้อมก็ <laughs> นะแต่เขายังแข็งแรงกินได้อยู่ได้ทุกอย่างนะคะยังแข็งแรงปกติอยู่นะคะ นินจา ลาเต้นี่ก็เนี่ยทั้งล้างตูดล้างตาล้างโอ้สารพัดแล้วก็ลำไส้เริ่มจะไม่ปกติแล้วพวกตรงพวกไตเนี่ยแม่อ้อมรู้เลยจากการที่เขาอึ นะคะจากการที่เขาอึก็จะเก้าขวบแล้วไงคะ แปดขวบกว่าแล้วก็ถ้าถ้ากระต่ายเนี่ย เจ็ดขวบขึ้นน่ะก็ถือว่าอายุเยอะแล้วนะคะเจ็ดแปดแล้วหมูหวานสิบสองนะคะก็ แม่อ้อมก็เนี่ยดูแลอยู่แล้วก็ทีนี้เนี่ย วันนี้เนี่ย พอดีเพื่อนบ้านแม่อ้อมเขาโพสต์ถึงไอ้ม้าเต๋อนะคะไอ้ม้าเต๋อเขาให้ข้าวมันกิน แล้วก็ทีเนี้ยแม่อ้อมก็เห็นแล้วว่าคนที่ให้ข้าวมันที่อยู่ซอยสิบเก้าอ่ะ เขาไม่ยอมมันไปทำหมันพอมันเห็นปุ๊บนะคะมันวิ่งตามมาซักซื้อเขาเคลียร์ไอ้เราก็ไม่อยากจะพูดอ่ะไม่อยากจะพูดด้วยอ่ะไม่พูดตรงๆไม่อยากจะพูดด้วย คือพูดแล้วเดี๋ยวเยอะเรารำคาญขี้เกียจคนเยอะๆแล้วก็โลกสวยก็เลยบอกกับเพื่อนบ้านว่า แม่ของเจ้าสาลีนะคะก็คือคนแถวบ้านนี่แหละให้ข้าวมันแล้วก็เลยแม่ก็เลยบอกว่าเอางี้นะถ้าหากว่ามันยอมให้จับอะช่วยจับไปไว้ที่ โรงพยาบาลที่ปากซอยอะนะคะไปให้กับไว้กับหมอกวางทีแล้วก็บอกว่าเป็นเคสของพี่อ้อมก็คืออยากทำหมันมันสงสารมันเดินเดินงองแงงงองแงงร้องนะนะแต่ไอ้คนที่ดูแลเนี่ยก็แทนที่จะเอาไปทำหมันแค่ไม่กี่บาท แม่อ้อมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวยังไงอะช่วยช่วยช่วยพาไปทีนึงนะช่วยพาไอ้ม้าเต๋อไปทีนึงถ้าพาไปได้นะเขาก็โอเคเขารับปากว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการให้ถ้าเขาจับมันได้นะคะถ้ามันยอมนะถ้ามันยอมนะแม่อ้อมก็ยังไม่รู้เหมือนกันแล้วก็เขาเป็น buddy กับแตะเอียค่ะเขาเจอกันคุยกันทุกวี่ทุกวันนะคะก็ เออเราเห็นมันเราก็สงสารทีแม่อ้อมก็ทักมันคุยกับมันแต่มันไม่กินข้าวกับเรานะมันไม่ยอมกินข้าวคือมันไม่ยอมเข้าใกล้แม่อ้อมเลย <laughs> มันไม่เข้าเลยอ่ะเอางี้ดีกว่าก็เลยเออช่างหัวมันก็ถ้ามัน ไปบ้านไหนแล้วถ้าเกิดว่าช่วยได้ก็ให้ช่วยๆกันนะคะอย่างน้อยก็ ได้ทำบุญให้มันไม่เจ็บปวดไม่ทรมานนะคะยังไงก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจับได้แม่อ้อมก็จะต้องขอความเมตตาจาก เอฟ ซี ให้ช่วยมันนะคะคนละเล็กคนละน้อยช่วยมันสักนิดนึงแม่อ้อมก็ได้แค่เป็นธุระให้เท่านั้นเพราะว่าแค่ค่าใช้จ่ายในบ้านก็จะตายอยู่แล้วนะคะคนเดียวทุกสิ่งทุกอย่างเยอะแยะมากมายก่ายกองก็หนักพอสมควรก็ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตอะค่ะหลับๆไม่ค่อยได้หลับไม่ค่อยได้นอนหลับคืนนึงวันนึงไม่เท่าไหร่นะคะ แล้วไหนจะดูแลน้องต่ายอีกนะ ไหนจะดูพ่อแม่อีกพ่อก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วนี่วันนี้ก็พาพ่อไปเจาะเลือดมานะคะแต่เช้าแล้วก็กลับมา แล้วก็เดี๋ยววันพุธต้องพาพ่อไปโรงพยาบาลซึ่งต้องอยู่ทั้งวันอันนะตอนนี้ต้องไปแต่เช้าแล้วก็อยู่ไม่รู้จะถึงกี่โมงเลยวันนี้เจาะเลือดแค่แป๊บเดียวนะคะแล้ววันที่หนึ่งก็ต้องพาแม่ไปอีก ก็วันที่หนึ่งพาแม่ไปแม่จะมีวันที่หนึ่งกับวันที่ยี่สิบสามเดือนหน้าแล้วก็พ่อเนี่ยก็ยังต้องดูอีกนะคะว่ายังไงแล้วผลเจาะเลือดออกมาเป็นยังไงยังไม่รู้นะคะแล้วตอนนี้แกก็แม่อ้อมให้แกกินยา ขับปัสสาวะเนี่ยสี่เม็ดขาแกลดบวมลงแต่ว่าแกจะฉี่เยอะมากต้องใส่แพมเพิร์สตลอดตอนเนี้ยนะคะอืมเดี๋ยวแม่อ้อมไปกินข้าวก่อนนะข้าวกลางวันค่ะ